สวัสดีครับ มาพบกับเพจที่ดินถูกทำเลดี 159 อีกแล้วครับท่านแถมให้อีกนิดยังมีให้ผ่อนนะครับ แล้วก็ YouTube Channel นะครับที่ดินถูกทำเลดี 159 เช่นกันนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกันนะครับ เราจะมีที่ดินถูกๆทำเลดีๆ มาอัปเดต ให้ดูกันนะครับ ให้ชมให้เลือกซื้อกันนะครับ วันนี้เราอยู่ที่สนามกอล์ฟนอร์ธเทิร์นรังสิตนะครับตำบลวังน้อยอำเภอวังน้อยจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ วันนี้เรามาดูที่ดินแปลงรหัสแปลงที่ 13 นะครับ13 14 ติดกันนะครับนี่แปลงที่ 13 นี่แปลงที่ 14 นะครับ นะครับ ที่ดินเนื้อที่ 1 ไร่เศษๆนะครับ 400 กว่าตารางวานะครับ นิดๆนะครับ 430 440 ตารางวานะครับเนี่ยแปลงนี้เลยนะครับ ใกล้คลับเฮาส์นะครับเนี่ยติดคลับเฮาส์เลยนะครับห่างคลับเฮาส์เพียง100 กว่าเมตรนะครับนี่ครับหน้ากว้างสวยงามนะครับ ด้านหลังเป็นสนามกอล์ฟนะครับนอร์เทิร์นรังสิตเป็นกรีนนะครับ ด้านหลังติด lake ครับ ติด lake แล้วก็ข้าม lake ไปก็จะเป็นสนามกอล์ฟนะครับ นะครับ นะครับหลุม 10น่าจะหลุม 15 นะครับ tee off หลุม 15 นะครับอยู่ตรงนู้นนะครับตรงนู้นเลยนะครับเนี่ยนะ ครับนายกำลัง tee off อยู่นะครับนี่ครับแปลงนี้เลยครับสวยงามนะครับ สนนราคาไม่แพงนะครับแปลง 13 14 แปลงเนี่ย2แปลงติดนะครับเนี่ย13นะครับนี่13นี่14นะครับ13 14นะครับสนนราคา 15,000 บาทต่อตารางวาเองนะครับ นะครับนี่ครับเราดูกันนะครับ ด้านหลังก็ติด lake นะครับ ด้านหลังติด lake นะครับ แล้วก็ข้ามไปก็เป็นสนามกอล์ฟสวยงามเขียวขจีนะครับ ตื่นขึ้นมาพร้อม บรรยากาศเขียวสดใสนะครับ แล้วก็เราก็ยังมีแปลงฝั่งนี้นะครับ แปลงฝั่งนี้รหัสแปลงที่ 32 กับ 33 นะครับ แปลงนี้ 32 กับ 33 นะครับ เนื้อที่ก็ 400 ตารางวากว่าๆ500 ตารางวานะครับ2แปลงติดเช่นกันนะครับ แปลงที่ 32 กับ 33 นะครับ แปลง 32 33 แล้วก็ 32 นะครับ ติดกันนะครับ สนนราคา 15,000 บาทต่อตารางวาเช่นกันนะครับ แปลงนี้สวยงามจริงๆนะครับ นะครับ ดูกันนะครับ นั่น ขอบคุณครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ ที่ดินถูกทำเลดี 159 นะครับ สนใจ inbox มาครับ ทักมาครับ โทรมาสายตรงมาก็ได้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ